ยาย่าสตาร์วันนี้นะคะ จะพาทุกคนไปบุก มหาวิทยาลัยฮอกไกโด อีกหนึ่งจุดลับๆใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ก็จะได้แบบมาเห็นชีวิตนักศึกษามาวิ่งออกกำลังกาย ปั่นจักรยาน เอ่อ เตรียมตัวไปเรียน อะไรอย่างนี้เราก็มาส่องหนุ่มๆสาวๆขาวๆน่ารักกันสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะ ใบไม้เปลี่ยนสีก็ไม่ว่าจะเป็นสีเหลือง สีส้ม สีแดงนะคะ ทุกคนก็จะได้แบบรูปสวยๆกลับไปแน่นอนนะคะ ก็มาดูกันเลยค่ะว่าควรไปช่วงไหนอะไรยังไงนะ นี่เลยช่วงพีคของที่นี่นะคะ ฮอกไกโดก็จะเป็นต้นพฤศจิกายนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดนะ ทักเรามาเลยค่ะ แล้วก็ย่าได้แนบนะ ช่วงพีคของใบไม้เปลี่ยนสีในแต่ละภาคของญี่ปุ่นนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะคะ